สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์1ยอห์นบทที่3ข้อ13ถึง15นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าคนที่เกลียดชังพี่น้องในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่าพี่น้องทั้งหลายเอ๋ยอย่าประหลาดใจที่โลกเกลียดชังท่านเราทั้งหลายรู้ว่าเราได้พ้นจากความตายไปสู่ชีวิตก็เพราะเรารักพี่น้องผู้ใดที่ไม่รักผู้นั้นก็ยังอยู่ในความตายผู้ใดเกลียดชังพี่น้องของตนผู้นั้นก็เป็นผู้ฆ่าคนและท่านทั้งหลายก็รู้ว่าผู้ฆ่าคนนั้นไม่มีชีวิตนิรันดร์อยู่ในตัวของเขาเลยในพระคัมภีร์ในตอนนี้คงจำได้นะครับข้อที่4ถึงข้อที่8เราได้พูดถึงเรื่องของชีวิตของคนที่ไม่ทำบาปขอรับการชำระจากพระเยซูคริสต์รับพลังจากพระเยซูคริสต์แล้วก็ต้องระวังตัวจากการล่อลวงให้หลงและในข้อที่9ถึง12ได้อธิบายต่อมาบอกว่าคนที่เกิดจากพระเจ้านั้นเขามีพระเจ้าอยู่เขามีเมล็ดพันธุ์ของพระเจ้าอยู่และเขาจะมีชีวิตที่เติบโตขึ้นโดยให้พระเจ้านั้นเป็นที่หนึ่งโดยมีความรักเป็นตัวชี้วัดและพระคัมภีร์ในตอนนี้อธิบายถึงเรื่องพอหลังจากพูดเรื่องความรักก็พูดเรื่องความเกลียดชังนะครับว่าคนที่เกลียดชังพี่น้องเป็นยังไงคำว่าเกลียดชังในที่นี้เนี่ยนะครับน่าสนใจมากมาจากภาษาเดิมว่ามิซิโอมิซิโอนั้นตรงตัวคือเกลียดชังต่อไปก็คือประหัตประหารและอีกอันนั้นก็คือรักน้อยลงมันมีความหมายหลายประการด้วยกันดังนั้นเองพระคัมภีร์ตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าในหลายครั้งที่เราว่าเราเกลียดชังพี่น้องไม่ได้หมายถึงเกลียดทันทีนะครับแต่หมายถึงรักน้อยลงก็ได้หรือเกลียดขนาดต้องการประหัตประหารหรือเกลียดชังเฉยๆในพระคัมภีร์ในตอนนี้โลกเนี่ยนะครับควรจะเกลียดชังเราเพราะอะไรครับเราติดตามพระเจ้าโลกจะรักเราน้อยลงถ้าเรายังติดตามพระเจ้าและโลกยังรักเราเหมือนเดิมก็แปลกประหลาดแล้วล่ะครับเพราะแน่นอนว่าเราจะไม่เหมือนโลกเอาละครับคนที่เกลียดชังพี่น้องเป็นยังไงอันที่หนึ่งยังอยู่ในความตายพระคัมภีร์ในข้อที่14บอกเราชัดเจนว่าอย่าประหลาดใจนะเพราะว่าถ้าเราได้พ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้วคนที่ไม่รักพี่น้องก็ยังอยู่ในความตายขอบคุณพระเจ้าครับอยู่ในความตายหมายความว่ายังไงหมายความว่าชีวิตของเราไม่สามารถจะรับชีวิตที่เรียกว่านิรันดร์จากพระเจ้าเพราะคนที่เชื่อพระเจ้าจะรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแต่อย่างที่ผมบอกแล้วการเกลียดพี่น้องหมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยนะครับมันเกิดจากการรักน้อยลงก็ได้และเมื่อไรก็ตามเรารักน้อยลงนั้นเหมือนกับหน้าปัดรถนะครับที่มีตัววัดทั้งหลายออกมาและมันกำลังลดลงไปนั่นแหละครับอันตรายแล้วแต่ถ้าเราไม่รักษาหรือเราไม่แก้ไขมันสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือเราอาจจะปฏิเสธพระเยซูคริสต์เจ้าได้ในการตัวชี้วัดทั้งหลายที่พระคัมภีร์บอกกับเราโดยเฉพาะยิ่งความรักเป็นตัวที่จำเป็นมากคนที่เกลียดชังยังอยู่ในความตายอันที่สองครับคนเกลียดชังนั้นพระคัมภีร์บอกว่าเป็นผู้ฆ่าคนเป็นผู้ฆ่าคนจะโดนลงโทษครับเอาละเราจะก่อนจะพูดถึงชีวิตนิรันดร์ไม่มีชีวิตนิรันดร์เนี่ยนะครับเราอาจจะต้องโดนลงโทษในโลกนี้ก่อนแล้วพระเจ้าก็มีวิธีการตีสอนเราอย่างที่บอกแล้วนะครับเมื่อเราทำผิดพระเจ้าตีสอนเราควรกลับใจ ถ้าเราย้อนกลับไปดูพระคัมภีร์2เปโตรเราจะรู้ว่าคริสเตียนถูกพระเจ้าพิพากษาในโลกนี้ดังนั้นเองเราเองต้องจัดการครับกับตัวเองเมื่อเราทำผิดกับพระเจ้าต้องรีบกลับใจใหม่เพราะว่าการเกลียดชังนั้นเป็นเหมือนความการฆ่าคนคายินฆ่าน้องเพราะอะไรครับเพราะคายินนั้นเกลียดชังภายในพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเน้นว่าความเกลียดชังมันเริ่มต้นจากภายในต้องจัดการใจของเราให้ถูกต้องอันที่3ครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าความเกลียดชังไม่มีชีวิตนิรันดร์หมายถึงจะต้องถูกลงโทษจากพระเจ้าและเมื่อเราปล่อยให้ความเกลียดชังมากขึ้นในชีวิตของเรามากมากมากและไม่จัดการสุดท้ายเราจะปฏิเสธพระเจ้าและเมื่อเราปฏิเสธพระเจ้าเราจะไม่มีชีวิตนิรันดร์ มีบางคนนะครับโกรธเกลียดบางคนเริ่มต้นจากไม่พอใจไม่พอใจก็เป็นโกรธโกรธก็ทำให้เกิดความเกลียดชังเกิดขึ้นสุดท้ายความเกลียดชังพระคัมภีร์บอกว่ายังไงครับตัณหาเติบโตเต็มที่ก็นำไปถึงความตายดังนั้นเองต้องรีบจัดการนะครับถ้าเกลียดอยู่ต้องกลับจัดการไม่จัดการนั้นต่อให้มาโบสถ์ทุกสัปดาห์ก็อาจตกนรกได้ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ